สวัสดีครับทุกท่านมาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะครับก็ อัปเดตนะครับท่าน อัปเดต สถานการณ์ล่าสุดนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้โทรไปหาทางผู้ใหญ่บ้านนะท่านแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไม่อยู่นะ ก็เลยได้คุยกับคุณพ่อนะครับ เอ่อพ่อบ้านของผู้ใหญ่บ้านนะ แม่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไม่อยู่ ก็เลยได้คุยกับคุณพ่อเพิ่นแทนนะครับ เออ คุณตาเนาะ ต้องเรียกว่าคุณตาเนาะ คุณตาแม่บ้านอันพ่อบ้านของผู้ใหญ่บ้านนะนะ ก็ เบื้องต้นนะท่านนะครับเบื้องต้นนะครับ ที่คุยกันนะท่านนะครับ เอ่อทางโรงพยาบาลนะท่านทางโรงพยาบาลเนี่ยได้โทรหา ผู้ใหญ่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ได้คุยรายละเอียดเบื้องต้นนะครับให้กับผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ได้รับทราบนะครับข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ซึ่งข้อมูลเชิงลึกเนี่ย ผมเองเนี่ยทางคุณหมอก็ไม่ได้คุยกับผมนะเพราะว่าผมไม่ใช่ญาตินะท่านผมไม่ใช่ญาติ ทางโรงพยาบาลเนี่ยต้องการคุยกับญาติ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน นะครับถึงรายละเอียดเบื้องลึกอีกทีหนึ่งนะท่านนะครับซึ่งผมก็ รู้แค่ว่าน้องเขา เอ่อเป็นโรคซึมเศร้าเนาะนะครับ แล้วก็มีภาวะความเครียดสูงนะทุกท่านแล้วก็อย่างอื่นนะเนี่ยไม่ทราบเลยนะท่านรายละเอียดลึกๆเนี่ย ยังไม่ทราบเลยนะครับเพราะนั้นก็ คุณหมอไม่สามารถปล่อยให้กลับบ้านได้นะต้องคุยกับทางครอบครัวครบทุกคนก่อนนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ล่าสุดนะครับคุณตานะครับก็ยังไม่ได้เดินทางไป ที่โรงพยาบาลนะท่าน คุณตายังไม่ได้ไปนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อเดี๋ยววันนี้นะท่านเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่บ้าน นะครับอีกครั้งหนึ่งอาจไม่ได้ไปทำเกี่ยวกับบ้านแล้วทีนี้นะครับเพราะว่าบ้านเนี่ยทำเสร็จหมดทุกอย่างแล้วเหลือแค่ รอส่งมอบนะท่านนะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่บ้านนะครับสามพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวไปคุยกับคุณตา เนี่ยให้ ให้คุณตาเนี่ยไปที่โรงพยาบาลนะครับไปคุยกับคุณหมอสักหน่อย นะครับเพื่อ จะได้รู้ นะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนาะ นะครับว่าจะต้องแก้ไขยังไงนะครับซึ่งผมผมไม่รู้เลยนะรายละเอียดต่างๆของท่านนะผมไม่รู้เลยนะเพราะว่าคุณหมอไม่ได้บอกผมบอกแค่ว่าน้องเขาเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ต้องการคุยกับ คุณตา นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามัน คุณหมอจะคุยน่าจะคุยเกี่ยวกับ ปรับความเข้าใจอะไรกันแบบนี้แหละผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะนั้นคุณหมอก็คุย กับทาง นี่แล้วนะท่านกับทางผู้ใหญ่บ้านและเบื้องต้นแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ตายังไม่ได้ไปนะไม่แน่ใจว่าตาจะไปตอนตอนวันนี้ไหมหรือยังไง นะแต่ว่าผมเนี่ย จะเดินทางนะครับ ไปที่บ้านยายไหลนะครับอ่าแล้วก็ จะ <coughs> พายายไหลไปเคลียร์ธุระปะปังนะครับ หลายๆอย่างนะท่านนะครับ ก็ยังไม่บอกแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างที่พายายไหลไปเคลียร์ นะครับ อาจจะเป็น ไปไปถามดูก่อนว่าค่าไฟเนี่ยได้ได้ชำระหรือยัง ถ้ายังไม่ได้จ่ายค่าไฟก็อาจจะเอาเงินกองกลางเนี่ยมาจ่ายค่าไฟให้นะท่าน เออเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามดูนะครับ ค่าไฟค่าน้ำเนี่ยมันเป็นยังไงจ่ายหรือยังเพราะว่าเนี่ยมันมันมันก็เลยมาหลายวันแล้วนะผมก็ลืมถามเลยว่าค่าไฟเนี่ยได้จ่ายไหม เดี๋ยวเขามาตัดไฟนะทุกท่าน เออเดี๋ยวจะได้ไป จ่ายค่าไฟให้นะท่านแล้วก็อื่นๆนะ อ่ะแล้วก็อื่นๆนะครับ อืม อ่ะเดี๋ยววันนี้เดินทางไปนะครับแล้วก็ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล นะไปเยี่ยมดูที่โรงพยาบาล นะครับว่าเป็นยังไงมายังไง ไม่รู้ว่า จะเหมาะสมหรือเปล่าขี่รถซาเล้งไปเนี่ยมันมืดฟ้ามัวดินหมดเนี่ยอาจจะต้องขี่รถเก๋งไปนะทุกท่าน อาจจะต้องได้ขี่รถเก๋งไป นะครับเพราะสถานการณ์เบื้องต้นเนี่ยดูมันจะฝนตกมันจะลำบากเกินไปนะ เออพอไม่ได้ขนของไม่ได้อะไรแล้วน่าจะขี่รถยนต์ไปนะครับท่าน นะ <coughs> เออ อ่ะก็ตามนั้นแหละทุกท่านแผนงานวันนี้เนี่ยแผนของผมเนี่ยจริงๆเลยนะ แผนงานของผมเนี่ยวันนี้ผมจะไป ไปดูบ้านหลังต่อไปนะครับอันนี้แผนงานนะจะไปดูบ้านหลังต่อไปนะครับไปไปเยี่ยมไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เออเพราะฉะนั้นก็อาจจะ ยังไม่ได้ไปดูแล้วกันนะ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ให้มันจบซะก่อน นะครับ อ่ะเมื่อกี้ก็โทรหา นะโทรหาน้องยิ่งอยู่นะท่านนะเมื่อกี้โทรหาน้องยิ่งน้องยิ่งก็รับสายอยู่นะครับก็ เบื้องต้นนะครับน้องยิ่งก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลยังไม่ได้ออกไปไหนนะครับ อยู่คนเดียวนะคุณยาย ยายไลเนี่ยกลับบ้านนะครับกลับบ้านไปอาบน้ำอาบท่านะครับเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้า นะครับ เออ ส่วนเด็กๆสองคนก็ไปโรงเรียนแล้วนะทุกท่าน ไปโรงเรียนแต่เช้านะครับ ยายไลก็ กลับบ้านนะครับ ก็น่าจะ ประมาณนี้นะทุกท่านน่าจะไม่มีปัญหาอะไร นะครับ เออ เอา เอฟ ซี ก็คอมเมนต์ให้กำลังใจน้องนะครับให้น้องหายไวๆให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ นะครับเดี๋ยวผมจะไปคุยให้นะท่านเดี๋ยวผมจะไปคุยกับคุณตาไปเจรจาก่อนนะครับ ไปคุย เป็นตัวกลางประสานให้นะ เออส่วนส่วนส่วนผมเนี่ยผมเข้าใจแล้วในสถานการณ์ นะครับ ผมเนี่ยผมเข้าใจในสถานการณ์ณตอนนี้แล้วนะ เออ เข้าใจอย่างถ่องแท้ตอนที่หมอพูดนั่นแหละนะครับชัดเจนแจ่มแจ้ง นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยก็ยังแบบ คลุมเครือ นะครับยังสงสัย ยังไม่แน่ใจ นะครับ แต่ตอนนี้เราก็มั่นใจแล้วล่ะน้องยิ่งป่วยเนาะไม่สบายนะครับไม่เหมือนคนทั่วไป เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเขานะครับเออเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะ เอ่อคิดไปต่างๆนานานะครับเราอาจจะ ทำ คลิปในแง่ที่ เอฟ ซี คอมเมนต์ไม่ดีนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัย มาณโอกาสนี้เนาะตอนนี้เราก็ จะพยายามช่วยนะฮะ แก้ไขปัญหานะครับให้มันดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะท่านนะครับ เออทำบ้านให้เสร็จแล้วนะเหลือแต่เจ้าของบ้านกลับมาอยู่นะท่าน เออเอา ไม่รู้ว่าจะได้ส่งมอบตอนไหนนะท่านไม่รู้ว่าจะได้กลับมาอยู่วันไหนก็เอาตามนั้นแหละนะครับวันไหนก็วันนั้นนะท่านนะครับ ถ้า เคลียร์กันลงตัวเสร็จวันนี้ก็จะดีมากนะ ถ้าได้คุยกันได้เคลียร์กันได้โอเคก็คุณหมออาจจะปล่อยกลับวันนี้นะครับ แต่ยังไงก็ขึ้นอยู่กับคุณตานะครับจะไปคุยหรือเปล่านะ เออถ้าคุณตาไปนะครับ ก็ทุกอย่างก็น่าจะโอเคน่าจะไม่มีปัญหาอะไร นะครับ อ่ะ เดี๋ยวอาบน้ำกินข้าวเสร็จก็จะเดินทางนะท่านนะครับเดินทาง นะครับฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ